ดูดวงชาวราศีกรกฎ ลูกคนที่3ของสวรรค์ลงมาเกิด ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนานางฟ้าบนสวรรค์ลงมาเกิดจุตินะเป็นชาวราศีกรกฎนะครับผมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านเชื่อหรือไม่ นะผมแต่ยังไงก็แล้วตามมันเป็นการทำนายดวง ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย นะผมก็เรียกว่าสวรรค์ส่งมอบทรัพย์สมบัติลงมาให้ บุญกุศลวาสนาที่ท่านเบิกมาใช้จะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน แต่โชคชะตายังเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาจะทำอะไรก็ราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข นะผมดวงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน เทพเทวดาฟ้าดินลงมาบังเกิดลูกคนที่3ลงมาเกิดนะผมเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนา10เหรียญตกตำแหน่งในดวงชะตาท่านจะมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ต่อแต่นี้ไป ดวงชะตากำลังจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่มันผ่านพ้นไปตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติปล่อยให้มันผ่านไป อย่าไปสนใจว่าชาติที่แล้วท่านจะเป็นนางฟ้าบนสวรรค์หรือว่าเป็นเทวดาบนสวรรค์คนลูกคนที่3ลงมาเกิด ด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง10ถ้วยทองโอกาสทองจะเข้ามาเยอะแยะมากมาย ระบบเข้ามาจัดหนักจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนาจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตานี้ส่งมอบด้วยถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจ ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดเพื่อให้ลงมาสร้างบารมี นะผมบารมีคือความตั้งใจนะท่านจงตั้งใจเอาจริงเอาจัง อย่าไปล้อเล่น นะผมม้าประยองเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงนี้สุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงนี้ต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ศัตรูหมู่มารตามมาทดลองใจปีศาจหมู่มารตกตำแหน่ง Devil ปีศาจหมู่มารคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีคนที่เป็นคนอิจฉาคนที่คอยกลั่นแกล้งคนที่คอย ดูคนอื่นว่าจะทำอะไรเป็นยังไงนั่นตกตำแหน่ง Devil นะครับ อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าส่งมอบด้วยถ้วยทองดวงนี้จะได้รับพรจากสวรรค์ นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้วท่านจะรออะไรล่ะใช้ชีวิตให้มีความสุข นะความสุขบ่งบอกถึงการไปสวรรค์ความทุกข์บ่งบอกถึงการไปนรกเพราะฉะนั้นท่านจะใช้ชีวิตให้มีความสุขหรือความทุกข์ล่ะครับ มันทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้อ่านคู่เกิดความแช่มชื่น ระบบ The Magic เชี่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จะทำอะไรก็ประสบเร็จสายยานทวยเทพหนุนนำโชคชะตาท่านจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวนะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นการประดิษฐ์ประดอยการนี้เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้น ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดี ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอสันได้นะครับการทำนายดวงนะครับผมให้เกิดผลสำเร็จนะครับก็มีค่าครูนะครับผมขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือนนี้ ราศีกรกฎ ซึ่งถูกปกครองโดยดวงจันทร์ มีลักษณะพิเศษ คือความเป็นคนอ่อนไหวง่ายใส่ใจในรายละเอียด และมองโลกด้วยอารมณ์ที่ลึกซึ้งเดือนนี้ดวงดาวสำคัญของคุณเคลื่อนในตำแหน่งที่น่าสนใจ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อหลายด้านในชีวิตทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก และการดำเนินชีวิตทั่วไปเราขอพาคุณมาสำรวจดวงชะตาในรายละเอียดยิ่งขึ้น ด้านการงาน เดือนนี้ถือเป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎต้องเตรียมใจในการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน ทั้งในเชิงโครงสร้าง และความรับผิดชอบใหม่ๆ ดาวพุธที่เป็นดาวแห่งการสื่อสาร และการเรียนรู้เข้ามาในตำแหน่งที่ส่งผลให้คุณมีโอกาสได้เจอกับโปรเจกต์หรือหน้าที่ใหม่ที่ท้าทายอาจเป็นงานที่คุณไม่คุ้นเคยหรือไม่ถนัดในตอนแรกแต่หากคุณเปิดใจยอมฝึกฝนและเรียนรู้คุณจะสามารถนำทักษะที่ซ่อนอยู่ในตัวออกมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการสื่อสาร การเจรจาต่อรอง หรือการสร้างความสัมพันธ์ สำหรับใครที่ทำงานในออฟฟิศเดือนนี้อาจมีสถานการณ์ที่คุณต้องรับบท ตัวกลาง ในการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างเพื่อนร่วมงานคุณต้องใช้ความเข้าใจและการจัดการอย่างชาญฉลาดเพื่อให้งานดำเนินต่อไปได้ลื่นไหล ตัวอย่าง หากคุณได้รับมอบหมายให้จัดการปัญหาในทีมเช่นการแบ่งงาน ที่ไม่ลงตัวลองเปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมงานทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและอย่าลืมใช้คำพูดเชิงบวกเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี สำหรับเจ้าของธุรกิจช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ หรือปรับปรุงบริการที่มีอยู่ให้ตอบโจทย์ลูกค้าปัจจุบันการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือลองทำตลาดแบบใหม่ อาจสร้างโอกาสที่ดีในอนาคต ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ มีลักษณะขึ้นลงเป็นระยะระยะคุณอาจพบว่ารายจ่ายเพิ่มขึ้นจากภาระที่ไม่ได้คาดคิดเช่นค่าซ่อมบ้านหรือรถยนต์แต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสรับรายได้พิเศษ จากงานใหม่ หรือโปรเจกต์ที่คุณรับผิดชอบอยู่ดาวศุกร์ซึ่งส่งผลต่อเรื่องการเงินอยู่ในตำแหน่งที่ดีทำให้คุณยังคงมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากคุณค้าขายหรือทำธุรกิจเดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุนอย่าเพิ่งเสี่ยงในสิ่งที่คุณยังไม่มั่นใจ โดยเฉพาะการร่วมทุนกับคนที่คุณไม่คุ้นเคยแม้ว่าข้อเสนอนั้นจะดูน่าดึงดูดแค่ไหนก็ตาม ตัวอย่าง หากคุณกำลังพิจารณาลงทุนในตลาดหุ้น หรือธุรกิจใหม่ ลองทำการศึกษาอย่างรอบคอบก่อนและหาข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อของการฉ้อโกง ในช่วงปลายเดือนจะมีแนวโน้มการเงินที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะหลังวันที่ 21 เป็นต้นไปคุณอาจได้รับเงินที่รอคอยมานานหรือรายได้เสริมที่ทำให้คุณยิ้มได้ ด้านยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจหรือกำลังมองหาโอกาสใหม่ ในเชิงการค้าดวงเดือนนี้ชี้ให้เห็นว่าความสามารถในการสื่อสาร และการเข้าใจลูกค้าจะเป็นหัวใจสำคัญคุณจะพบว่ามีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาสนใจสินค้าหรือบริการของคุณมากขึ้น โดยเฉพาะสินค้าที่เชื่อมโยงกับกลุ่มครอบครัวเด็กหรือไลฟ์สไตล์ที่เกี่ยวกับความสะดวกสบาย ดาวอังคารที่เคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งที่เด่น ทำให้พลังงานของคุณโดดเด่นขึ้นคุณอาจประสบความสำเร็จในการใช้กลยุทธ์การตลาดออนไลน์ เช่นการโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดีย หรือการจัดโปรโมชั่นพิเศษที่จูงใจกลุ่มเป้าหมาย ตัวอย่าง หากคุณขายสินค้าแฟชั่น ลองจัดโปรโมชั่นพิเศษ เช่น ซื้อสินค้าครบ 1,000 บาท แถมฟรีกระเป๋าน่ารัก เพื่อดึงดูดให้ลูกค้าซื้อสินค้าภายในเดือนนี้ อย่างไรก็ตามควรระวังอย่ารับคำสั่งซื้อที่เกินกำลังหรือใช้วิธีการลดราคาที่มาก จนทำให้กระทบกำไร เพราะอาจมีผลเสียในระยะยาว ด้านความรัก สำหรับคนโสดเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอคนใหม่ๆ คุณอาจพบคนที่น่าสนใจได้จากการทำงาน หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเพื่อนดาวศุกร์และดาวจันทร์ที่มีพลังส่งเสริมด้านความรักในเดือนนี้จะช่วยให้คุณมีเสน่ห์ในสายตาคนรอบข้างการพูดคุย หรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่ควรระวังอย่าเร่งรีบจนเกินไปให้เวลาเป็นตัวช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง ตัวอย่าง หากมีคนใหม่ที่ดูเหมือนจะสนใจคุณลองเริ่มต้นจากการพูดคุยเรื่องเบาๆหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องงานหรือสิ่งที่สนใจก่อนคุณอาจได้เห็นมุมมองที่น่าสนใจของเขา สำหรับคนมีคู่ความรักของคุณในเดือนนี้อาจมีอารมณ์หวือหวาเล็กน้อย เนื่องจากดาวจันทร์ในราศีกรกฎส่งผลให้คุณมีความอ่อนไหวต่อคำพูดหรือการกระทำของคนรักบางครั้งการเข้าใจผิดเล็กน้อยอาจนำไปสู่การโต้เถียงแต่หากคุณควบคุมอารมณ์และเลือกที่จะพูดคุย ด้วยเหตุผลความสัมพันธ์จะกลับมาดีขึ้นกว่าเดิม ตัวอย่าง หากมีปัญหาในเรื่องเวลาเช่นคนรักของคุณยุ่งเกินไปที่จะให้เวลากับคุณลองพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา และเสนอวิธีที่คุณทั้งคู่สามารถปรับตัวเช่นนัดเวลาสำหรับการทานข้าวหรือกิจกรรมร่วมกัน คำแนะนำพิเศษสำหรับเดือนนี้ ชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ควรใส่ใจเรื่องการดูแลสุขภาพจิตใจของตนเอง เนื่องจากพลังของดวงจันทร์ ที่ส่งผลต่ออารมณ์หากคุณรู้สึกเครียด หรือวิตกกังวลจากงานหรือความสัมพันธ์ลองใช้เวลากับตัวเองเช่น การทำสมาธิออกกำลังกาย หรือหาโอกาสท่องเที่ยวใกล้ๆเพื่อเติมพลังให้ตัวเอง เดือนนี้ยังส่งเสริมให้คุณมองหาความก้าวหน้าในชีวิตโดยไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง หากมีโอกาสที่เข้ามาและดูมีความเป็นไปได้ลองเปิดใจ และเตรียมความพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ด้วยพลังของดวงดาวและความมุ่งมั่นของคุณเชื่อได้ว่าเดือนนี้จะเป็นอีกเดือนที่ทำให้ชาวราศีกรกฎได้เรียนรู้เติบโตและสร้างความสำเร็จในหลายๆด้าน ดวงชะตาราศีกรกฎ เดือนแห่งความเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ท้าทายจังหวะชีวิตของชาวกรกฎ ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงรอบด้านทั้งเรื่องการงานการเงินความสัมพันธ์ และชีวิตส่วนตัว ซึ่งทั้งหมด กำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆแต่ทรงพลังโดยรวมแล้วเป็นเดือนแห่งการพัฒนาที่มีทั้งโอกาสและบททดสอบแต่ถ้าคุณมีสติและมุมมองที่เปิดกว้างก็จะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคได้อย่างมั่นคง ด้านการงาน แรงกดดันที่มาพร้อมโอกาสทอง ในเดือนนี้การงานของชาวราศีกรกฎเต็มไปด้วยความท้าทาย และโอกาสที่อยู่ตรงหน้าคุณอาจต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับปัญหาที่ไม่คาดฝัน หรือแรงกดดันจากผู้ใหญ่ในสายงานแต่เมื่อผ่านไปได้คุณจะได้รับคำชื่นชม และการยอมรับอย่างสูง โดยเฉพาะในสัปดาห์ที่2และ3ของเดือน ช่วงเวลานี้อาจมีโปรเจกต์สำคัญเข้ามา ซึ่งต้องการให้คุณทุ่มเททั้งแรงกายและการใช้สมองอย่างเต็มที่ ตัวอย่างเช่นหากคุณทำงานในสายงานที่ต้องใช้การเจรจาเช่นการขายหรือการตลาดคุณอาจพบลูกค้ารายใหญ่ ที่ดูเหมือนจะ เอาใจยาก แต่หากคุณใช้ความอดทนและการพูดที่นุ่มนวลคุณจะสามารถปิดดีลสำคัญนี้ได้อย่างน่าภาคภูมิใจ สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ หรือทำงานส่วนตัวเดือนนี้จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาโดยเฉพาะจากคนรู้จักหรือเครือข่ายเดิม ที่เชื่อถือคุณอยู่แล้วอย่าปล่อยโอกาสหลุดมือแม้จะดูเหมือนเป็นงานเล็กๆในตอนแรกแต่จะนำไปสู่โปรเจกต์ที่ใหญ่กว่าในอนาคต เคล็ดลับการเสริมดวงการงาน เพิ่มความมุ่งมั่นด้วยการจัดระเบียบงานให้เป็นขั้นตอน และควรเสริมดวง ด้วยการสวมเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับสีขาวหรือสีฟ้าอ่อนในวันสำคัญของการทำงาน ด้านการเงิน วางแผนดีมีโอกาสเก็บออม ด้านการเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ยังต้องอาศัยการบริหารจัดการอย่างรอบคอบเพราะแม้ว่าจะมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากงานเสริมหรือโปรเจกต์พิเศษแต่รายจ่ายก็ยังคงหนาแน่นและหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือสุขภาพ ตัวอย่างคือหากคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณอาจได้รับยอดขายที่ดีขึ้น จากแคมเปญโปรโมชั่นที่เปิดตัวในต้นเดือนแต่ในขณะเดียวกันคุณก็อาจต้องลงทุนเพิ่มเติม เพื่อเตรียมตัวสำหรับโปรเจกต์ในอนาคต เช่นการซื้อเครื่องมือหรือการจ้างบุคลากรเพิ่มเติม ช่วงปลายเดือนชาวกรกฎจะมีข่าวดีเรื่องเงินที่รอคอยเช่นการได้รับคืน จากการลงทุนหรือโบนัสพิเศษแต่ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนเสี่ยงมากเกินไปในขณะนี้เพราะดาวการเงินยังคงมีความไม่แน่นอน เคล็ดลับการเสริมดวงการเงิน ควรพกเหรียญเก่าๆที่มีค่าทางจิตใจเช่นเหรียญจากญาติผู้ใหญ่หรือเครื่องรางที่เสริมด้านโชคลาภเพื่อดึงดูดทรัพย์ ด้านยอดค้าขาย ความอดทนคือกุญแจสู่ความสำเร็จ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ยอดขายของคุณจะมีโอกาสกระเตื้องขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่ดาวพฤหัสบดีส่งผลดีต่อการค้าและการเจรจาต่อรองชาวกรกฎ ที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือขายสินค้าออนไลน์ควรเน้นการสื่อสารผ่านช่องทางที่ลูกค้าสนใจเช่นไลน์ โซเชียลมีเดียหรือการจัดโปรโมชั่นที่เจาะกลุ่มเป้าหมายโดยตรง ตัวอย่างเช่นหากคุณขายสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพแนะนำให้โปรโมทสินค้าของคุณในช่วงที่คนกำลังใส่ใจเรื่องสุขภาพเช่น ช่วงเทศกาลหรือวันสำคัญที่กำลังจะมาถึงการจัดโปรโมชั่น1แถม1หรือส่วนลดช่วงเวลาสั้นๆจะดึงดูดความสนใจลูกค้าได้ดี ยิ่งไปกว่านั้นหากคุณมีสินค้าที่ไม่ค่อยเคลื่อนไหว ในเดือนที่ผ่านมาลองปรับเปลี่ยนการตลาด เช่นทำโฆษณาในรูปแบบใหม่ๆ หรือจับคู่กับสินค้าขายดีเพื่อให้ลูกค้าเห็นความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น เคล็ดลับการเสริมดวงยอดขาย วางของนำโชคเช่นน้ำพุเล็กหรือต้นไม้มงคลอย่าง ไผ่กวนอิมไว้ที่มุมการขายเพื่อเสริมพลังแห่งการค้าขาย ด้านความรัก เรื่องของหัวใจยังต้องการความเข้าใจ ความรักของชาวกรกฎในเดือนนี้แบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มใหญ่คือคนที่มีคู่แล้ว และคนโสดสำหรับคนที่มีคู่คุณอาจ ต้องประคับประคองความสัมพันธ์ให้มั่นคงยิ่งขึ้น เพราะเดือนนี้อาจมีเรื่องขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นเช่นการไม่เข้าใจกันเรื่องเวลาหรือความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน ตัวอย่างคือหากคุณมีแผนจะเดินทางหรือไปทำกิจกรรมร่วมกันควรพูดคุย และตกลงกันให้ชัดเจนล่วงหน้าอย่าให้เรื่องเล็กน้อยกลายเป็นปัญหาใหญ่ การเปิดใจพูดถึงความรู้สึกของกันและกันเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยกระชับความรักในเดือนนี้ สำหรับคนโสดเดือนนี้มีโอกาสพบเจอคนใหม่ โดยบังเอิญเช่นจากการทำงานร่วมกัน หรือกิจกรรมสังคมที่คุณเข้าร่วมแต่ควรระวังเรื่องการเปิดใจเร็วเกินไปเพราะคนที่เข้ามาอาจ ยังไม่ได้แสดงตัวตนที่แท้จริงทั้งหมด เคล็ดลับการเสริมดวงความรัก ลองหาเวลาทำบุญร่วมกันกับคนรักหรือแต่งบ้านด้วยดอกไม้สีชมพูหรือสีขาวเพื่อเสริมดวงความสัมพันธ์ สรุปภาพรวมเดือนของชาวราศีกร เดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ชาวกรกฎต้องใส่ใจกับความสมดุลของชีวิต ในทุกด้าน ทั้งการทำงานการเงิน และความสัมพันธ์ สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีสติ และไม่ปล่อยให้อารมณ์พาไปคุณมีศักยภาพมากพอที่จะก้าวผ่านทุกความท้าทายได้ขอเพียงเชื่อมั่นในตัวเอง และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาอย่างเต็มใจ คำแนะนำสุดท้าย มันทำสมาธิหรือใช้เวลาสงบจิตใจในช่วงก่อนนอน เพื่อช่วยให้คุณคิด และตัดสินใจในแต่ละวันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เดือนนี้คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ชาวกรกฎ จะได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ทั้งในด้านการงานการเงิน และความรักขอให้คุณพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ที่เข้ามา สัญลักษณ์พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงแวววาว